สวัสดีชาว BumpUpIT ครับวันนี้อยู่กับผมบัมอีกเช่นเคยกับการรีวิวโทรศัพท์มือถือนะฮะวันนี้เราอยู่กับตัว Redmi 9T ครับหลังจากที่ผมได้รีวิวไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมากับตัวที่เป็น Redmi Note 9T 5G นะครับวันนี้เรามารีวิวตัวที่เรียกว่าราคาตลาดแตกกันบ้างนะครับ 4,499 บาทนะครับไปดูตามช็อปของตัว Redmi มีวางจำหน่ายแล้วด้วยนะครับสีที่ถูกส่งมาให้ผมก็คือสี Sunlight Orange ถูกใจผมมากๆจริงครับที่บอกว่าราคาตลาดแตกเพราะอะไร 4,499 บาทเนี่ยคุณได้ทุกอย่างมาอย่างครบครันมากๆนะครับตัวนี้เนี่ยสเปคของเขาเป็น RAM 4 ROM อยู่ที่ 64 นะครับแล้วก็หน้าจอของเขาอยู่ที่ 6.53 นิ้วครับความละเอียดของหน้าจอเนี่ยนะครับเป็น Full HD Plus ดีไซน์ของหน้าจอมาเป็น Dot Drop Display นะครับด้านบนเนี่ยจะมีกล้องหน้านะครับ 8 ล้านพิกเซลอยู่นั่นเองครับกระจกด้านหน้านะครับเป็น Gorilla Glass 3 นะครับถ้าพลิกมาด้านหลังจะมีกล้องหลังทั้งหมด 4 ตัวนะครับฟังไม่ผิดนะฮะ 4,499 บาท ได้กล้องหลัง 4 ตัวแล้วคุณผู้ชมครับตัวหลัก 48 ล้านพิกเซลครับตัวรองลงมาเป็น Ultra Wide นะฮะได้ Ultra Wide มาด้วยนะครับ 120 องศา อีก 2 ตัวเป็น macro แล้วก็เป็น Depth Sensor สำหรับทำหน้าชัดหลังเบลอดีไซน์ด้านหลังมาสวยงามมากๆครับมีโลโก้ที่ให้เห็นว่าเป็น Redmi แบบนี้นะฮะและตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่ครับ 6,000 มิลลิแอมป์นะสามารถชาร์จให้กับอุปกรณ์อื่นๆของเราได้ด้วยนะครับในขณะของเรื่องของการดีไซน์ลำโพงครับตัวนี้มาพร้อมกับลำโพงคู่ที่อยู่ด้านล่าง 1 ตัวนะครับและด้านบนอีก 1 ตัวนะครับตัวนี้รองรับการชาร์จนะครับ Type C เรียบร้อยนะครับแล้วก็ด้านล่างของเขาก็มีไมโครโฟน 1 ตัว ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะมีหูฟังสำหรับเสียบ 3.5 มิลมาให้นะครับแล้วก็มีอินฟราเรดซึ่งตรงนี้เนี่ยผมบอกไว้ก่อนเลยในกล่องที่เขาแถมมาให้เนี่ยนะครับไม่มีหูฟัง 3.5 มิลมาให้ ถ้ายังไงขอของแถมที่เป็นหูฟังไว้จะได้แบบมาครบๆเต็มๆนะครับในส่วนของด้านขวามือครับตัวนี้มาพร้อมกับการสแกนลายนิ้วมือที่ด้านข้างนะครับแล้วก็มีปุ่มปรับระดับเสียงนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ได้ 2 ซิมนาโนซิมและใส่ micro SD card ได้เพิ่มด้วยครับตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมานะครับตัวนี้วางจำหน่ายเรียบร้อย RAM 4 ROM 64 นะฮะวันที่ 25 มกรานะครับอาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับเขาก็จะวางจำหน่ายตัวที่เป็น RAM 4 ROM อยู่ที่ 128 ซึ่งตัวนั้นเนี่ยนะครับตัว UFS ของเขาเนี่ยจะเป็น 2.2 ซึ่งจะเร็วกว่าตัวนี้นะฮะ ROM ที่เป็น 64 เร็วกว่าอย่างแน่นอนครับพูดถึงเรื่องของการใช้งานบ้างครับสำหรับตัว Redmi 9T ตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเรียกว่าให้ทุกอย่างมาอย่างครบครันมากๆ รองรับ Wi-Fi 5G 2.4 ปกติอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของตัว UI ก็เป็น Mi UI เวอร์ชัน12 พอเราใส่เขาเรียกว่าต่อทุกอย่างไปเรียบร้อย ลงโปรแกรมทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ยนะครับ ก็จะให้อัปเกรดนะครับ ตัวที่เป็นตัว Mi UI นะครับ ผมก็อัปเกรดไปเรียบร้อยไหลลื่นดีมากใช้งานได้ดีมากคุณผู้ชมครับ หน้าจอของเขาเนี่ยก็ถือว่าแจ่มมากถ้าเทียบกับราคานะครับ ราคานี้ถือว่าดีมากๆจริงๆนะครับทั้งเรื่องของหน้าจอทั้งเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปครับไม่ว่าคุณจะเอาไปเล่น Facebook Instagram ดู YouTube นะครับแน่นอนว่าถูกใจ ชาวโซเชียลอย่างแน่นอนนะครับความไหลลื่นของ Facebook นะครับบน Wi-Fi ที่ผมใช้วันนี้นะครับเป็น Wi-Fi ของย่านความถี่ 5G นะครับแล้วก็ตัว Instagram นะครับก็เร็วใช้ได้ แล้วก็ในส่วนของ YouTube นะครับก็ใหญ่เต็มตาแล้วก็ให้กำลังเสียงที่ดีมากๆจริงๆครับถือว่าการใช้งานโดยทั่วไปของเครื่องตัวนี้เนี่ยคุ้มค่ามากๆ แล้วแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์เนี่ยใช้งานได้แบบยาวๆเลยคุณผู้ชมว่า 6,000 มิลลิแอมป์นะคือแบบเขาเรียกว่าแบบมาให้ตลาดแบบว่าลุกเป็นไฟลุกเป็นไฟอะไรประมาณนี้นะครับมาพูดถึงเรื่องของการเล่นเกมนิดนึงครับตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ CPU ของเขาก็คือ Snapdragon 662 นะครับที่ความเร็วอยู่ที่ 2.0 GHz นะครับผมลองไป 2 เกมด้วยกันก็คือตัว ROV แล้วก็ PUBG นะครับในส่วนของ ROV ครับไหลลื่นดีนะครับ frame rate ปรับได้สูงสุดก็คือ 60 frame rate นะครับแต่ว่าจะมีโอกาสตกมาอยู่ที่ประมาณ47 บ้าง 50 กว่าๆบ้าง ซึ่งก็ไม่มีผลต่อการเล่นแต่อย่างใดนะครับถือว่าทำออกมาได้ดีนะฮะในส่วนที่ PUBG ของเขานะครับก็เล่นได้อย่างไหลลื่นดีนะครับแล้วก็โอเคอาจจะมีความร้อนสักนิดนึงนะครับสำหรับตัว Snapdragon ตัวนี้ 662 นะครับที่ด้านขวามือของผม ถ้าเกิดว่าเราเอากล้องหน้าไว้ด้านซ้ายนะฮะด้านขวาเนี่ยจะมีความร้อนอุ่นๆ สักนิดหนึ่งนะครับแต่เล่นเนี่ยไหลลื่นดี ปรับกราฟิกอาจจะปรับได้ไม่เยอะเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าเรียกว่าเอาไปแบบความไหลลื่นแล้วกันนะครับโอเคในส่วนของเกมเนี่ยผมให้ผ่านเลยนะครับ2เกมที่ผมเล่นไปนะครับถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยทีเดียวครับ มาในส่วนของกล้องกันบ้างนะครับต้องบอกเลยว่ากล้องเนี่ยเป็นจุดเด่นมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวที่เป็น Redmi 9T ตัวนี้พูดกันที่กล้องหลังกันก่อนนะครับกล้องหลัง 48 ล้านพิกเซลนะครับสามารถถ่ายในโหมดที่เป็นความละเอียดสูงคือ 48 ล้านพิกเซลได้นะครับและค่า f ของเขาเนี่ยต่ำมาก 1.79 เท่านั้นเองนะครับผมเองไปถ่ายในสวนนะครับซึ่งมีต้นไม้ต่างๆ แล้วก็เราสามารถที่จะซูมภาพเข้าไปแบบเพื่อดูความละเอียดต่างๆของภาพได้นะครับสีสันของภาพเนี่ยออกเป็นธรรมชาตินะครับอาจจะมีความซีดๆสักนิดนึงแต่ว่าถือว่าความคมชัดเนี่ยใช้ได้เลยทีเดียวนะครับในภาพในมุมวายภาพในมุมปกตินะครับผมไปถ่ายอาหารนะครับเป็นข้าวผัดกะเพราอะไรเงี้ยโอ้ดูน่ากินมาก คือถ้าเกิดว่าถ้าเป็นสีที่เป็นแบบสีออกเป็นแบบกะเพราอะไรประมาณนี้นะฮะสีมันจะสดมากแล้วก็ดูน่ากินมากๆเลยทีเดียวนะครับในการซูมนะครับก็จะมีการซูมนะครับปรับลงไปที่เป็นระดับซูมของเขานะครับก็ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับในส่วนของสิ่งที่ผมต้องชื่นชมนะครับก็คือเรื่องของกล้องหน้าครับกล้องหน้าของเขาเนี่ย8ล้านพิกเซลนะครับถ่ายออกมาเนี่ยผมว่าผมชอบมากๆเลยนะฮะเรื่องของ skin tone ต่างๆ เรื่องของความเนียนของผิว การเขาเรียกว่าตัดหน้าชัดหลังเบลออะไรเงี้ยทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม ผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยชอบที่สุดนะก็คือกล้องหน้ากล้องหลังที่ชอบก็คือเรื่องของการถ่ายแบบ ultra wide ผมว่าสองอันนี้มันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ในราคานี้มากๆ เพราะว่าแบรนด์อื่นเนี่ยบางทีผมว่ามันอาจจะยังไม่ได้ตรงนี้เข้ามาช่วยเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ Redmi 9T ตัวนี้ได้เปรียบมากๆจริงๆนะครับโอเคครับ มาพูดถึงบทสรุปทั้งหมดทั้งมวลของตัว Redmi 9T ตัวนี้นะฮะต้องบอกผู้ชมเลยว่านี่คือมือถือที่เรียกว่าครบเครื่องมากๆนะครับโอเคครับสำหรับบางคน Redmi อาจจะยังเป็นแบรนด์ที่ยังไม่คุ้นเคยเท่าไหร่แต่ว่าผมบอกได้เลยว่าณนาทีนี้นะครับ ราคาขนาดนี้เนี่ยมันตอบโจทย์ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้มากๆจริงจะอยู่กับผมได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะฮะใช้ได้ดีไม่มีรวนอะไรเลยนะฮะใช้ได้แบบยาวๆเลย ไม่ว่าจะเป็นในการใช้งานของเรื่องของกล้องนะครับเรื่องของเกม เรื่องของแบตเตอรี่ถึง 6,000 มิลลิแอมนะครับคือทุกอย่างจัดเต็มมากๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโซเชียลนะฮะเอาไปใช้ Facebook Instagram นะครับก็ตอบโจทย์มากๆ ถ้าใครจะเอาไปแบบใช้แบบยาวๆทั้งวันอะไรเงี้ยผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ และยังเป็นแบตเตอรี่ให้กับตัวอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆ ได้ด้วยวันนี้ก็เป็น Type C เรียบร้อยนะครับคราวนี้เรามาดูข้อสังเกตสักนิดนึงแล้วกันสำหรับตัวนี้นะคือในเรื่องของการใช้งานเนี่ยผมไม่ติดอะไรเลยไม่ติดจริงๆนะฮะถือว่าการใช้งานได้ดีมากๆ แต่ผมติดนิดเดียวครับทำไมผมรู้สึกว่าคือการเขาเรียกว่าการ touch มันอาจจะยังแบบยังไม่ smooth เท่าที่ควรนะฮะคือมันอาจจะอยู่ในระดับปานกลางหรือว่าดีพอสมควรแต่มันยังไม่ดีมาก คือก็ด้วยความที่ราคาประมาณนี้แล้วทุกอย่างมันให้มาจัดเต็มประมาณนี้ แต่ว่าคือผมก็ถือว่ามันยัง touch ได้ยังไม่ค่อยแบบสมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆจริงสำหรับตัว Redmi 9T ตัวนี้นะครับขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยแล้วกันครับวันนี้ลากันไปก่อนครับพบกันใหม่ตอนหน้ากับ Bump Up IT วันนี้ลากันไปแล้วบ๊ายบาย